ครับ อาเป็ด
อู้เราจะไปไหนกันเนี่ย อุ้ยสิงโตนะ สิงโตจะมาแล้วนะ
สิงโตเฮ้ยไปดูสิงโตกันไปดูสิงโตกัน ดูสิงโตกันสเปซเห็นเสือไหมสเปซนี่ เห็นเสือไหมครับ เห็นไหมเสือดูโหดไหมครับ แต่เสืออย่างพ่อไม่โสดแล้วนะครับ
นี่คือหมีใช่
เข้ามาซาฟารีเวิลด์ทำไมเมื่อเขาไม่สนใจสัตว์นะครับ
บ้า
อะไรของเขาครับเนี่ย ว้าวว้าว
อ๋อ นู่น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 
ว้า วนอนผึ่งพุงแบบสเปซเลยครับ สบายมากเลยครับวันนี้ผมนอนอยู่บนบึงของผม น้ำมันก็เลยริมตัวนะครับผมก็นอนบนเตียงน้ำของผมนะครับซึ่งวันนี้ผมนอนตั้งแต่ตี
ไปดูหมีดิ
4:30แล้วนะครับตอนนี้ผมยังนอนอยู่เลย นอนนอนตื่นตื่นชีวิตผมสบายเหลือเกินเพราะผมเป็นหมีควาย